นุษย์เนี่ยมาขอมาอะไรอย่างเงี้ยท่านก็เมตตาแหละ แต่เหมือนกับว่ารับพลังแห่งมนุษย์อะเห็นแต่ความทุกข์
อ๋อ
ความทุกข์ที่มากราบไหว้เป็นที่พึ่ง
เพราะมนุษย์มาก็ หลวงพ่อช่วยลูกด้วย
ขอขอ
หลวงพ่อช่วยลูกด้วยหลวงพ่อช่วยลูกด้วยอันนี้พี่สองคนลองคิดดูนะเราอยากจะถามว่าถ้าพี่เป็นหลวงพ่อ
อ๋อ
มีอยู่บ้านหนึ่งขายโลงศพพี่
ครับ
ก็มาขอหลวงพ่อว่าหลวงพ่อขอให้บ้านลูกเนี่ย
เจริญกิจการรุ่งเรือง
เจริญกิจการขายลงรุ่งเรือง
ก็ต้องมีคนตายคนเจ็บ
อืม
สักพักหนึ่ง
ตลอด
ก็มี เภสัชกรคนหนึ่ง
ครับ
หมอก็ได้เดินผ่านมาขอให้มี
คนป่วย
ลูกค้าเยอะๆเข้ามา
พอมีคนป่วย
หลวงพ่อว่าไง
อืม
มีป้าคนหนึ่งเดินมาเลยขอให้ฉันอายุยืนยืนสุขภาพร่างกายแข็งแรง
อืม
ถ้าเป็นหลวงพ่อ
ครับ
นะ
รับหมดเลย
ใช่
ใช่
เลยมีคำกล่าวคำหนึ่งว่าทุกอย่างเนี่ยมันเป็นไปตามกฎแห่งกรรมเป็นไปตามอนิจจังทุกขังอนัตตาเกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไป
ครับ อืม